ตัวมันจิบอยู่ตรงนั้นอะเมื่อกี้ยืนดูอยู่บนสะพาน ขึ้นจิบโชว์เฉยเลยแต่จะกัดมันไม่รู้นะ น่าอยู่จะใช้ป่าเลย ถ้ามันนี่ไง ไอ้เหี้ยอยู่จริงด้วย ไอ้เหี้ยอยู่จริงด้วย สวนสวนสวน เหี้ยกัดเฉยเลย ขึ้นยังไงคราวนี้ อือหืออือหือ อือหือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออแรงดีด้วยมึง ตอหม้อสะพาน เดี๋ยวนะ กัดจะไม่กัดกัดเฉย นะ เห็นนะ เออกัดจะไม่กัดกัดเฉยวะ ขึ้นจิบให้ขึ้นจิบไง เดี๋ยวนะ เอาปวดแต่กัดง่ายง่ายวะ หลุดไปแล้วมั้ง ติดตอหม้อสะพานมัน ยังอยู่ยังอยู่ อือหือ กัดกัดง่ายๆเลย ตายแล้ว เห็นไหม อ๋อ อีกแล้วครับชะโดอีกแล้ว กัดเฉยวะ ง่ายกันไหมเปล่าเนี่ย แต่จะ เห็นขึ้นจิบไง แต่ว่าไม่น่าจะกัดแม่งไม้เดียวเลยตุ้มเลย โอ้ไซส์งามเลย ดู ก็ตีบนสะพานด้วย เฮ้ย เออ ไซส์งามครับดู เฮ้ย โอ้งามชิบหาย กะจะไม่โดนไม่กัด แต่เสยวะ เออ กดจะเอาก็เอาง่ายๆชะโดนี่ นี่ครับ ประมาณ 3 โลครับ ไอ้ยาให้ขึ้นจิบแล้วก็นึกว่าเออจะไม่กัดเว้ย ตีไม้เดียวตุ้มเลย โอเคผมถ่ายรูปก่อน แม่ ตีบนสะพานเมื่อกี้เสียวด้วยเพราะว่าสายมันไปพาดกับ เสาตอหม้อไง โอเคครับผมมาลองซ้ำดูนะ แต่เมื่อกี้มุดเข้าสะพานเลย ไอ้ผมก็ไม่คิดว่ามันจะกัดด้วยเราเนี่ยไม่คิดว่ามันจะกัดเลยแหละ แต่เห็นมันขึ้นจิบอยู่ตรงนี้ไง ดันดักกัดจริงๆด้วยนะ ลองดูเผื่อจะมีตัวหนึ่ง แล้ววิ่งย้อนสายมาเริ่มก็หลุดแล้ว มันจะกัดก็กัดง่ายโพด ทุ่งมาดื้อๆเลย แต่ที่เห็นมันขึ้นจิบตัวเดียวนะ ลองดูเผื่อมีคู่ เล่นกัดบนสะพานเลยไหม กัดแล้ววิ่งย้อนกลับมาด้วยแล้วนึกว่าหลุดแล้ว ไหนได้มีโดนตัวเฉย เบ็ดเข้าเต็มกระบาลเลยทะลุ ไม่กระบาลหรอกทะลุ มินปาก แล้วไม้แรกเลยไม้เดียวเลยตุ้มเลย โอ้โหมันจะกัดง่ายเกินไปเนาะ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับ เห็นมันขึ้นจิบเนี่ยเราก็นึกว่ามันจะไม่กัด ไหนได้ละกัดเฉยเลย กัดเอาดื้อๆเลยอ่ะ กัดง่ายๆทุกตัวก็ดีสินะปลา เพราะว่าทุกตัวดิ ใช่ตัวที่ขึ้นจิบหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะมั้ง น่าจะเป็นตัวที่ขึ้นจิบนั่นแหละ น่าจะไม่น่าจะมีตัวอื่นนะ ไปเดี๋ยวลองหาเหลี่ยมตีหน่อยครับ น่าจะมีหลายตัวนะไม่ใช่ตัวเดียวหรอกปลาจ้ะ ถ้ามันกัดได้ขนาดนี้ ช่องอื่นน่าจะมีตัวอยู่ นี่แค่บนสะพานเฉยๆนี่ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไป